Hard carry Woo! Hard carry Hey, what you come world, let's do this. เรียกฉันว่าตัวปัญหาฉันนั้น I'm so ill ไม่ว่าจะไปที่นั่นที่นั่นก็ highlight เสียงเครื่องบินที่ดังหนวกหูตื่นเต้นสุดเลยเธอ ว่ายังไงล่ะ Everybody knows อะแต่ฉันก็ยังต้องการมันราวกับ Hungry ฉันจะทำให้ดู ทุกคนต้องร้องว่าอู้คำพูดที่ว่าชนะมันไม่มีแพ้อีก เกมนี้มันได้จบแล้วตั้งแต่ฉันเข้าไป อะไรก็ตามที่ฉันต้องการมันต้องได้มา ก็รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงแต่ว่าที่ฉันต้องทำต้องแบกรับมันไป Let's fight again, fight again, fight again and get this right วันพรุ่งนี้ไม่กังวลหรอกนะ จะแบกรับผลไว้ในวันนี้ Hard carry Hard carry Let it fall, let it fall now ความมันมาแล้วไปทิ้งไป Hard carry Hard carry Let it fall, let it fall now ความมันมาแล้วไปทิ้งไป Hard carry Hard carry ในเกมนี้ตัวฉันไม่เคยแพ้ใคร จะสู้ไปจนเจ็บปวดจนจุดจบแต่ว่ามัน การก็มันเริ่มแต่เราไม่มีวันแพ้ก็เราเป็นนักพนันที่มือฉกาจไง จดจำทั้ง password และ ID ของฉันหมดในวันนี้ผู้คนต่างเลิกหากันหลังจากที่โชว์จบลงก็กลับไปที่เครื่องบิน อะไรมันจะสบายเท่ากับการนอนหลับเกมนี้มันได้จบแล้วตั้งแต่ฉันเข้าไป อะไรก็ตามที่ฉันต้องการมันต้องได้มา ก็รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงแต่ว่าที่ฉันต้องทำต้องแบกรับมันไป Let's fight again, fight again, fight again and got this right วันพรุ่งนี้ไม่กังวลหรอกนะ จะแบกรับคุณไว้ในวันนี้ Honey carry Honey carry Let it fall, let it fall now ความมันมาแล้วไปทิ้งไป Honey carry Honey carry Let it fall, let it fall now ความมันมาแล้วไปทิ้งไป Honey carry Honey carry If you wanna get this เธอต้องลงมือทำ yeah ไม่ต้องสนอะไรให้มันเป็นไปตามความฝัน yeah แสงสว่างที่ส่องประกายท่ามกลางความมืดมน I just wanna blow your mind I just wanna show my mind Honey carry Honey carry Honey carry huh huh honey carry huh huh carry ha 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 carry ha ha honey carry ha ha honey carry ha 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 carry ha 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 carry.